สวัสดีค่ะกลับมาพบกับแม่โอ๋อีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่โอ๋จะมาทำขนมปังนะ วันนี้ให้แบบ3ไส้เหมือนเดิมนะคะมีหมูหยองมีเบอร์เกอร์ แล้วก็พิซซ่านะคะ โอเค เดี๋ยวถ้าเกิดใครอยากรู้ขั้นตอนและส่วนผสมไปดูกันเลยนะคะ ส่วนผสมแรกเป็นไข่ไก่นะคะ1ฟองนะ ใส่ลงไปในภาชนะเลยนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ125 กรัมเนาะใส่ลงไปเนาะแล้วก็ตามต่อด้วยวิปปิ้งครีม60 กรัมนะคะ ไม่มีใส่นมข้นจืดลงไปแทนนะคะ แล้วก็ยีสต์6 กรัมนะคะน้ำเปล่า180 กรัมเนาะผสมของเหลวก่อนนะ ผสมให้เข้ากันเลยนะคะแล้วก็เราจะพักไว้จนขึ้นฟองได้ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะใส่แป้งขนมปังนะคะ แป้งขนมปัง400 กรัมเนาะเป็นแป้งตาหงขาวนะคะ ถุงสีเขียวๆเนาะ และอันนี้เป็นแป้งเค้ก100 กรัมนะคะ แม่โอใช้กิเลนแดงนะคะ จะใช้พัดโบกใช้บัวแดงก็ได้นะและอันนี้กลิ่นวานิลา1ช้อนชาไม่มีแบบผงก็ใช้แบบน้ำนะคะ อันนี้นมผง350 กรัมนะคะ ไม่มีก็นมสดใส่ไปเลยนะ หรือคอฟฟี่เมทก็ได้นะคะคนส่วนผสมนะคะ ให้เข้ากัน คนไปจนได้ลักษณะแบบนี้นะ มันจะออกมาลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ตามต่อด้วยเนยเค็มนะคะ65 กรัมนะ ก็ใส่ลงไปเลยแล้วนวดนะคะ นวดแบบนี้นะคะ ใครจะใช้เครื่องนวดก็ได้นะคะ จะใช้มือนวดเหมือนแม่ก็ได้นะคะ เอาที่สะดวกนะ นวดจนให้มันได้เป็นแบบนี้เลยนะ เนียนๆแบบนี้นะ เหนียวๆหนึบๆแบบนี้นะคะ แล้วเราก็คลึงให้เป็นลูก ไม่ใช่ลูกกลมๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้พลาสติกนะคลุมไว้นะคะ พักไว้ให้แป้งขึ้นฟูเป็น2เท่านะ ระยะเวลามันบอกกันยากนะ เพราะว่า อากาศมันไม่เหมือนกันนะคะรอให้ขึ้นฟูเป็น2เท่าแล้วกันนะคะ ฟูอย่างนี้นะ ก็ถือว่าใช้ได้โอเค พอได้ที่ละนี่ แบบนี้เราก็ชกลมหรือไล่ลมไล่ฟองอากาศออกจากแป้งนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยเราออกจากภาชนะแล้วมาแบ่งก้อนเนาะ เดี๋ยวแม่โอ๋จะขึ้นรูปไอตัวขนมปังพิซซ่าก่อนนะคะ แม่โอ๋แบ่งแป้งเป็น30 กรัมนะ ตัวพิซซ่านะคะ แล้วเราก็คลึงเป็นลูกกลมๆเนาะ อันนี้ถ้าเกิดทำแป้งพิซซ่านะ สูตรนี้นะคะทำได้อยู่ประมาณ35 ชิ้นนะคะ นี่ก็ทำให้เป็นกลมๆแบนๆนิดหนึ่งนะ ก็คลึงนะคะ แม่โอ๋ก็ไม่ค่อยเก่งนะ การคลึงให้เป็นลูกกลมๆนี่นะ ก็พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำไปพักนะ ใส่ กระดาษไขนะคะ ใส่กระดาษไขให้เรียบร้อยรองนะ เวลาเราอบมามันจะได้ง่ายนะคะ นี่นะ วางบนกระดาษไขแบบนี้นะคะ แล้วก็ เราจะพักให้แป้งขึ้นฟูเป็น2เท่าอีกรอบหนึ่งนะคะการพักแป้งก็ช่วยให้แป้งของเรานุ่มนะฟูได้ที่ไม่แข็งนะคะเนี่ยการพักแป้งก็หาอะไรคลุมไว้ประมาณนี้นะคะพักจนขึ้นฟูเป็น2เท่าเนาะ พอพักจนขึ้นฟูแล้วนะคะได้ลักษณะแบบนี้นะไม่ต้องซีเรียสนะกลมบ้างไม่กลมบ้างเดี๋ยวเวลาเขาอบมาเขาจะฟูสวยเองเนาะเราก็ทาด้วยซอสมะเขือเทศนะคะ ใส่ซอสมะเขือเทศไปเลยนะอันนี้ก็เป็นโบโลน่านะคะ แล้วก็ตามต่อด้วยผัก3สีนะคะอันนี้มีขายในแมคโครเนาะก่อนจะนำมาใช้ก็ลวกน้ำนิดนึงนะคะใส่ลงไปนะแล้วก็ตามต่อด้วยปูอัดนะปูอัดก็ฉีกเป็นเส้นเล็กๆฝอยๆนิดนึงนะคะตัดหน่อยเพื่อให้เขาสั้นลงนะคะแล้วก็ตามต่อด้วยมายองเนสนะคะ ราดข้างหน้านิดนึงนะคะถ้าเกิดจะทำขายนะชิ้น10บาทขายได้เลยนะอันนี้นะ ก็เดี๋ยวเราจะไปอบกันนะคะอบนะอบไฟ180นะคะเวลานะ 12-15 นาทีนะ เช็คระยะเวลาดูหมั่นคอยดูนะเวลาอบไม่ใช่อบทิ้งอบขว้างนะเดี๋ยวมันจะออกมาไม่สวยนะคะดูหน่อยเนาะนี่พอเสร็จแล้วหน้าตาจะออกมาเป็นแบบนี้นะจะใส่ยีสต์ก็ไม่ใช่ยีสต์เดี๋ยวชีสจะใส่ชีสก็ได้นะคะเอาที่สะดวกนะโอเคเดี๋ยวเรามาทำไส้หมูหยองอันนี้จะเป็นไส้หมูหยองนะหมูหยองพริกเผานะในภาชนะแม่โอใส่หมูหยองไป150กรัมนะคะแล้วก็นมข้นหวาน100กรัมตามต่อด้วยน้ำพริกเผานะคะ35กรัมนะอันนี้มันไปใส่ตู้เย็นไว้เนาะแม่โอใส่ตู้เย็นไว้น้ำพริกเผาเลยเป็นก้อนนะคะคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างนะให้เข้ากันดีจนได้ลักษณะแบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้ละเดี๋ยวเราจะไปขึ้นรูปขนมปังกันนะคะการขึ้นรูปขนมปัง หมูหยองพริกเผาอันนี้ก็แม่โอก็ตัด30กรัมเหมือนกันนะคะคลึงให้เป็นลูกกลมๆเนาะ ก็ นวด รีดนะรีดให้แบนๆนะคะ พอแบนเสร็จเรียบร้อยเราพลิกด้านนะพลิกด้านแบบนี้เอาด้านเรียบออกข้างนอกนะคะแล้วก็ขึงให้เขาเป็นประมาณสี่เหลี่ยมนะแล้วตักหมูหยองของเราใส่ไปนะแบบนี้เลยนะคะแล้วเราก็ม้วนเลยนะคะจับม้วนไปนะคะทำง่ายมากนะหมูหยอง แบบนี้เลยนะม้วนนะค่อยๆม้วนไปแล้วพอตรงปลายนะเราก็จับบีบบีบบีบให้เขาติดเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ นี่ แบบนี้เนาะพอได้แบบนี้แล้วนะคะก็เอามาพักไว้นะคะ พักในถาดที่เราจะอบเลยก็ได้นะรองกระดาษไขด้วยนะนี่นะก็พักให้เขาขึ้นฟูนะ อันนี้จะใส่ไส้แล้วนำไปพักนะโอเคนี่พอเขาขึ้นฟูเสร็จเรียบร้อยนะคะตัดนะใช้กรรไกรตัดนิดนึงนะ ตัดเพื่อให้เขามีลวดลายเนาะนะพอขึ้นฟูแล้วเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวจะตัดเสร็จแล้วก็นำไปอบเลยไม่ได้ทาไข่ไม่ได้ทาอะไรนะคะนำเข้าอบเลยนะคะไฟ180เหมือนกันนะเวลา 12-15 นาทีนะสังเกตเอานะชอบสีเข้มก็เพิ่มเวลาได้เนาะ พอเสร็จเรียบร้อยนะคะนี่ออกมาได้แบบนี้แล้วนี่เห็นไหมหน้าตาจะออกมาแบบนี้นะคะแล้วแม่โอ๋ก็จะทาเนยนะเพื่อให้หน้าเขาสวยๆเงาวิงวิงนิดนึงนะทาเนยจะเค็มจะจืดก็ได้นะเค็มก็มีรสชาติเค็มขึ้นมานิดนึงนะถ้าเกิดจืดก็จะมีความหอมนะ พอเสร็จเรียบร้อยพักไว้ให้เย็นนะเดี๋ยวมาดูนะเห็นความนุ่มของขนมปังไหมคะนี่นุ่มมากและไส้แน่นมาก โอเคเสร็จไปอีกหนึ่งไส้นะเดี๋ยวอันนี้แม่โอ๋จะขึ้นรูปขนมปังเบอร์เกอร์นะคะขนมปังเบอร์เกอร์แม่โอ๋ ตัดแป้ง40กรัมเนาะ นี่นะ40กรัมแล้วก็รีดให้แบนแล้วก็พลิกด้านเอาด้านเรียบออกแล้วก็ม้วนเลยนะคะม้วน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 แบบนี้นะคะแล้วเราก็ พอเสร็จเรียบร้อยนะเราก็พักแป้งเหมือนเดิมนะ นี่นะพอเสร็จแล้วก็พักแป้งให้ขึ้นฟูก่อนนะพอขึ้นฟูแล้วก็นำไปอบนะอบเหมือนกันไฟ180นะแล้วก็เวลา 12-15 นาทีนะคะพอออกมาเสร็จเรียบร้อยจะทาเนยก็ได้ไม่ทาเนยก็ได้เอาที่สะดวกนะอันนี้แม่โอ๋จะพาไปใส่ไส้เลยเนาะอันนี้ที่ขึ้นรูปเมื่อกี้นะจะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะการใส่ไส้เราก็ผ่าตรงกลางนะคะใส่ผักสลัดลงไปนะนี่ นะใส่แบบนี้นะคะเราแหวกตรงกลางใส่ผักลงไปนะผักสลัดนะคะแล้วก็มะเขือเทศสัก2แว่นนะ หั่นมะเขือเทศ2แว่นแล้วก็อันนี้เป็นหอมหัวใหญ่นะคะชอบแบบไหนใส่แบบนั้นอันนี้เป็นไส้กรอกนะคะ จะเปลี่ยนเป็นโบโลน่าก็ได้นะคะราดด้วยมายองเนสนะ หรือจะเป็นครีมสลัดก็ได้นะคะแล้วแต่คนชอบเลยนะแล้วก็ตามต่อด้วยซอสมะเขือเทศเนาะอ่ะแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะแน่ได้แล้ว3ไส้นะคะโอเคถ้าเกิดใครชอบเมนูนี้นะคะแม่โอ๋ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่โอ๋ด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ